กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะกวิวจัดให้ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพแล้วคุณผู้ชมเราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิทนั่นเองค่ะและนี่เลยค่ะด้านหลังของวิวเป็นร้านอาหารนะคะร้านนี้นะคะพูดได้เลยค่ะว่าเหมาะมากสำหรับคนทานมังสวิรัติค่ะและเมนูอาหารพูดได้เลยค่ะว่าทำมาจากธรรมชาติทุกอย่างทุกชนิดทานแล้วไม่อ้วนแคลอรี่น้อยอย่างแน่นอนสาวๆชอบแน่เลยค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงตามวิวมาเลยค่ะจะอร่อยขนาดไหนค่ะตามมาเลย ยุคสมัยนี้คนดูแลตัวเองกันมากยิ่งขึ้นมีทั้งการออกกำลังกายการเดินแทนการใช้รถและเรื่องอาหารการกินแบบสุขภาพวันนี้จัดไปเลยค่ะเทรนด์สุขภาพมาแรงวิวพาคุณผู้ชมมาที่ร้านเพื่อสุขภาพละเว้นการทานสัตว์ร้าน Veganerie Concept มีทั้งอาหารคาวและเบเกอรี่สไตล์ทั้งแบบคนไทยและชาวต่างชาติรออะไรล่ะคะจัดไปเพื่อท้องและสุขภาพกันดีกว่าค่ะ การเดินทางมาที่ร้าน Veganerie Concept อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยค่ะการเดินทางโดยใช้รถยนต์ส่วนตัววิ่งมาตามทางถนนสุขุมวิทฝั่งซอยเลขคู่วิ่งตรงมาเรื่อยๆจะเจอห้างเอ็มโพเรียมอยู่ซ้ายมือและขับตรงมาประมาณห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ วิ่งตรงเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเจอแยกแรกเลี้ยวขวาวิ่งตรงเข้าไปอีกประมาณห้าสิบเมตรจะเจอร้านอยู่ซ้ายมือหรือจะอยู่หลังสวนสาธารณะเบญจสิรินั่นเองค่ะหรือถ้าไม่อยากรถติดนั่ง บี ที เอส ง่ายๆเลยค่ะลงสถานีพร้อมพงษ์และเดินออกมาทางออกที่สองเดินเข้าซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เดินเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเจอแยกแรกเลี้ยวขวาและเดินตรงเข้าไปอีกห้าสิบเมตรจะเจอร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมวิวอยู่ในร้านแล้วค่ะเราต้องพูดนิดนึงว่าบรรยากาศดีมากๆเข้ามาสวยงามมากๆจริงๆแล้วต้องพูดนิดนึงนะคะว่าร้านนี้นะคะเจ้าของร้านเป็นพี่น้องกันอีกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงเริ่มจากพี่ก่อนก็แล้วกันค่ะคุณจรเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
อ่าครับชื่อจอห์นนะครับ
ค่ะสั้นๆง่ายๆค่ะคุณจรค่ะละด้านนี้ค่ะ
ชื่อจ๋าค่ะ
พี่จรแล้วก็พี่จ๋านะคะโดยทั่วไปอะโดยทั่วไปก่อนปกติเนี่ยคือคนจะทานเนื้อสัตว์เยอะ
อืม
ทำไมถึงอยากเปิดร้านแบบนี้ขึ้นมามีแต่อาหารแบบสุขภาพแล้วก็ขนมเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
ก็บอกเลยว่าอันนี้จะเป็นการเหมือนกับนำเสนอในสิ่งที่ครอบครัวเราทานกันอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อคือทานกันทั้งบ้านใช่ไหมคะ
ทางบ้านเลย
ใช่ครับ
อืม
ใช่ค่ะแล้วพอเราทานปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาหารหลากหลายแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คนคิดอ่าเพราะคนจะคิดถึงอาหารเจแบบหมี่ซั่วหรือว่าวันเจใช่ไหมคะหรือืไม่ก็เป็นผักมันไม่ได้มีแค่นั้นแล้วก็ให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเพราะว่าคิดว่าเมื่อทานแล้วอ่ะมันเกิดแต่ผลดีค่ะอยากให้คนแบบมาแชร์ประสบการณ์อันนี้ด้วยกัน
จ ดๆไม่เผ็ด ค่ะ อ่ะแล้วดียังไงพี่จอนอธิบายให้ฟังหน่อย
<laughs>
ถ้าเอาประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยอย่าง
ค่ะ
อย่างตัวผมเองที่ชัดเจนสุดคือเดิมเดิมเราเป็นสิวเรื้อรังมาเจ็ดปีสิวอักเสบเรื้อรังนี่พอเราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มากินวีแกน
มาทานแบบนี้
ใช่มันก็ภายในสามเดือนมันก็หายถาวรไปเลยตอนนี้
อ่า เพราะว่าเป็นสิวอยากหล่อนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะพี่จอน
อ๋อ <laughs> ตอนเอาเป็นผลพลอยได้นะฮะ
อ๋อ คือหน้าตาดีอยู่แล้ว เราก็อยากให้ดูดีขึ้น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จอนนิดนึง
แล้วก็แล้วก็น้ำหนักลงไปสิบห้าโล
น้ำหนักลงไป สิบห้า โล แต่ก่อนหนักเท่าไหร่คะพี่จอน
ใช่ แปดสิบ
ถึงเหรอ
ถึงครับ
แล้วสไตล์วีแกนแปลว่าอะไรบางคนยังไม่เข้าใจค่ะ เริ่มจากพี่จ๋าก่อน
ค่ะไซวีแกนก็คือมันจะเป็นการใช้ชีวิตเลยอะค่ะก็คือเป็นความเป็นอยู่อะค่ะอย่างน้ำผึ้งก็ไม่ทานค่ะน้ำผึ้งทานไม่ได้ไหมไม่ใส่มุกไม่ใส่เพราะว่ามาจากการใช้สัตว์อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือตัวคุณจ๋าไม่เลย
ไม่
โอ้สุดยอดมากเราอายุยี่สิบสามทำได้ขนาดนี้เก่งมากอ่ะแล้วในความคิดของคุณจรวีแกนคืออะไร
มันจะเป็นลักษณะว่าเราเราอยู่เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อผู้อื่นเพื่อตัวเองก็คือว่าเราอาจจะเลือกทานแต่ของที่มีประโยชน์กับร่างกายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นพืชผักทุกชนิดส่วนเพื่อผู้อื่นก็คือว่าเราเราไม่ต้องกินอะไรที่มันแบบแบบสัตว์ต้องถูกทำร้ายอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
นะเป็นลักษณะนี้นะฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ยอยากลองมาทานอาหารไทยบ้างที่แบบเป็นสไตล์ไทยๆมีบ้างไหมคะที่ร้านที่มีแนะนำ
ก็มีครับ
มีจานนี้ใช่ไหมเนี่ยหนูเห็นอันนี้น่าจะเป็น
ใช่ถ้า ถ้าตัวนี้ตัวนี้ก็ขายดีสุดจะเป็นเป็นโรตีแกงเขียวหวานนะครับ
โรตีแกงเขียวหวานเราต้องพูดนิดนึงนะคะว่าโรตีไม่ทอดด้วย
ทอดแบบไม่ใช้น้ำมัน
แอร์ใช้ air fry ค่ะ
ทอดแบบไม่ใช้น้ำมัน
ทอดใช่
ต้องเข้าใจนิดนึงทอดแบบไม่ใช้น้ำมันด้วยนะคะคุณผู้
<laughs>
ใช้ใช้ลมร้อนทอด
ชม แล้วถ้าเกิดเรามาถึงร้านเมนูที่แบบต้องจัดไปมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยววิวขอชิมด้วยนิดนึงเอาเริ่มจากจานแรกให้พี่จอแนะนำก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น
นี่หนูพร้อมแล้วเนี่ย เนี่ย
เอาเป็นเอาเป็นอาหารไทยก่อนก็ได้ครับ
อาหารไทย
อ่าสิ่งที่สิ่งที่มันต่างจากที่อื่นนะฮะเอาแน่นอนล่ะมันไม่มีพวกน้ำปลาใช่ไหมฮะที่มาจากสัตว์เนาะแล้วอันนี้เต้าหู้นี้เราใช้เป็นเต้าหู้ที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยคือจะผสมบุกด้วยให้ให้มันให้มันยืดหยุ่นได้
โอ้ชิมนี่ ค่ะ อ๋อ นี่อุ้ยขอโทษ
มันจะเหมือนลูกชิ้นปลากาย
ดึง
ใช่แล้วก็เหมือนหมูยอด้วย
แล้วแล้วก็มีงาดำด้วย
อืม
อืม อร่อยค่ะ รสชาติไม่รู้สึกว่าเป็นเต้าหู้เลยค่ะมันหมูยอเลยค่ะ
แล้วก็นี่ฮะต้องลองลองทานพร้อมกับพร้อมกับโรตีครับ
ต้องทานกับโรตี
อ๋อขออนุญาตหยิบนะคะ
ครับ
นี่ค่ะโรตี
โรตีมันจะ มันจะไม่บางมากค่ะมันจะเป็นโรตีแบบแนวมาเลเซียค่ะมันจะแบบกรอบนอกนุ่มใน
อืม นี่ค่ะ เอามาที่เมนูต่อมาดีกว่าเมื่อกี้แกงเขียวหวานไปแล้วมาสไตล์ฝรั่งบ้างดีกว่าพี่จอน
ครับตัวนี้จะเป็นเบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิว
อืม
นะครับตัวเนื้อหมูนี่ก็ทำมาจากเห็ดนำเข้าจากไต้หวันมันชื่อเห็ดหิมะ
นี่ค่ะนี่คือเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผักพวก
อืมกะหล่ำม่วงค่ะแล้วก็จะเป็นพวกน้ำซอสเป็นสูตรของเราเอง
นี่จะเป็น กะหล่ำม่วง สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงว่าถ้าเกิดใครอยากหันมาใส่ใจสุขภาพแบบนี้แล้วก็ทานอาหารแบบไม่เบียดเบียนสัตว์จะเริ่มต้นยังไงดี
เราสามารถเริ่มได้ง่ายๆแบบด้วยจากการกินของเราในประจำวันเหมือนกับเราเรียกว่าอย่าไปกดดันว่าเฮ้ยฉันจะทำได้ไหมฉันต้องเฉพาะวันพระหรือว่าเจ็ดวัน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
คือคือก่อนก่อนจะกินน่ะเราต้องถามก่อนว่าแบบว่าทำไมต้องกินใช่ไหมฮะ
เออทำไมใช่
เออเงี้ยร่างกายเราเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องการเนื้อสัตว์เลย
อืม
นะแค่พืชเนี่ยมันก็เกินพอแล้วสำหรับสำหรับสำหรับเรา
คำว่าเกินพอพืชนี่คืออะไรอธิบายคุณ
เป็นสารอาหาร
สารอาหาร
ไอ้เป็นเป็นไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นโปรตีนนะฮะหรือว่าเป็นไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายวิตามินพวกเนี้ยใช่ไหมฮะไฟเบอร์ทั้งหมดเนี้ย
อืม คือเกิดจากพืชก็มีครบอยู่แล้ว
เกินเกินพอเออเนื้อสัตว์ไม่ไม่จำเป็นนะฮะแล้วก็คือศึกษาตรงนี้นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มทานไปพร้อมๆกัน
อืม และเห็นบอกว่าพิเศษสุดๆทางร้านจัด gift voucher ให้กับทางเราด้วยอ่า เนี่ยคุณผู้ชม gift voucher นะคะทางร้านค่ะจัดให้เลยค่ะห้าร้อยบาทสิบห้ารางวัลถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ gift voucher นะคะติดตามชมทาง Instagram แล้วของพี่แชมป์ดีๆค่ะมาตอบคำถามไม่ถูกเราแจกเลยค่ะ gift voucher นะคะห้าร้อยบาทสิบห้ารางวัลค่ะโอ้โห อย่างน้อยหนูเก็บไปกินเองสิบใบละพูดเล่นค่ะแจกคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะได้ความรู้มากแต่ว่าคุณผู้ชมตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วเดี๋ยววิวขอตัวทานก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ร้าน Veganerie Concept เมนูเด็ดชัดๆต้องจัดไปต้องจานนี้เลยค่ะเบอร์เกอร์ไส้หมูวีแกนบาร์บีคิวรสชาติอร่อยซอสบาร์บีคิวเด็ดมายองเนสทางร้านทำเองรสค่ะ